ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงสบายๆครับเหมือนการขึ้นบ้านใหม่นะครับเรา
นี้เราหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันในวันอาทิตย์ถัดๆไปไม่ต้องเกรงใจครับยิ่งร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามเข้ามาเลยนะครับมันมันอยู่คอนโดตรงข้ามใครเพื่อนบ้านเนี่ยซอยหนึ่งซอยสองซอยสามอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เข้ามาได้เลยนะทุกๆคนนะเราหวังจะพบกันบ่อยๆขึ้นนะครับ
ดูทันสมัยสวยงามไม่เหมือนโบสถ์อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออขอบคุณที่มาสร้างที่ตรงนี้อะค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าจะมีคำแนะนำก็มีแค่อันเดียวคือ ไฟที่เป็นไฟไม้กางเขนนะคะรู้สึกว่าสามารถเปิดได้ทั้งคืนเลยนะคะเพราะว่ามันสวย
โอเคครับขอบคุณมาก
ทางผมเองก็ขอแสดงความยินดีนะฮะกับโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม ผมเองก็มีที่ดินที่อยู่ห่างจากโบสถ์เนี้ยประมาณไม่ถึงร้อยเมตร ผมเองก็มีความยินดีนะฮะที่ให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจอดรถในโบสถ์ได้ ก็ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็มีความยินดี แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะ support ตรงนี้มากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกถึงความสุขความชื่นชมยินดีนะคะ ที่เต็มล้นอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ สมชื่อคริสตจักรจริงๆ แล้วก็บรรยากาศก็อบอุ่นมาก
ครับอบอุ่นมากเลยครับ แล้วก็สดใสสมกับเป็นชื่อโบสถ์ Church of Joy แล้วก็หวังว่าความสุขที่พวกเรามีกันทุกคนเนี่ยจะเป็นอย่างที่อาจารย์ธงชัยท่านฝากฝังไว้ก็คือว่าจะเผยแพร่ออกไปนำความสุขไปสู่ชุมชน ขอให้ joy ที่เรามีนะเป็น joy ของชุมชนเป็นของคนทั่วทั้งซอยนี้และก็ทั้งสุดแล้วเนี่ย Church of Joy จะเป็น Church of Soy นะครับสามสิบแปดและสามสิบหกจนในกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่นี่จะได้แสงสว่างจากคริสตจักร ไม่ใช่เฉพาะผ่านทางไม้กางเขนเท่านั้นแต่ผ่านทางชีวิตที่แบกกางเขนไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์และเขาจะเห็นแสงสว่างในชีวิตของพี่น้องที่นี่ที่สว่างกว่าแสงสว่างของไม้กางเขนที่อยู่ในหน้าโบสถ์
แล้ววันนี้เราก็เลยอยากจะขอให้คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่เป็นคริสตจักรที่ joy จริงๆสาระของ joy ก็คือ J ก็คือ Jesus หมายถึงพระเจ้า O ก็คือ others หมายถึงคนอื่น แล้ว Y ก็คือ yourself คือตัวทุกท่าน
ขอบพระคุณพระเจ้าเป็นที่สุดนะครับสำหรับการที่ได้มาคริสตจักร Church of Joy ในวันนี้ ทางเราเนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ที่ดินผืนนี้เนี่ยได้มีคริสตจักร
ก็เป็นการรอคอยของพวกเรามายาวนานนะคะ แล้วก็ถึงแล้ววันนี้เนาะพวกเราก็ได้มีโบสถ์ใหม่ของเราแล้วค่ะ ก็ยินดีมากๆเลย แล้วก็แบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ กับวันนี้ที่ทุกคนนั้นมาร่วมแสดงความยินดีกับที่โบสถ์ของเราค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่พวกเราเนี่ยเพลกันมาแบบสิบปียี่สิบปีแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วแบบตื้นตันนะคะแล้วก็ทุกสิ่งที่เราที่เราทูลขอพระเจ้าฟังเราตลอดแล้วก็ตอบคำถามของเราซึ่งไม่ได้ตอบธรรมดาแต่ว่าให้เป็นของขวัญให้เราจับต้องได้เราไม่ใช่แค่พวกเราทุกคนในซอยทุกคนในนี้ทุกคนเหมือนกับ เป็นพยานให้กับสิ่งที่เรา ทูลขอมาตลอด
ก็ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรที่นี่แล้วก็รวมถึงศิษยาภิบาลทีมธรรมกิจแล้วก็สมาชิกทุกคนนะคะขอให้มีพระเจ้าในทุกๆที่ที่เราอยู่ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยมีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วก็ใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วก็ทำให้คริสตจักรของพระองค์เนี่ยเป็นพรกับคนอีกมากมายนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็วันนี้ดีใจมากที่เห็นแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณอาหลายๆท่านมาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดโบสถ์อย่างเป็นทางการดีใจที่นอกจากพระเจ้าเห็นแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆเห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำให้กับคริสตจักรด้วยครับ
คนเล็กๆที่มีความหลากหลายที่ยอมเอาหัวใจมารวมกันเป็นแค่หนึ่งเดียวใจเล็ก
ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้ายิ่งใหญ่เราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า Church of Joy เป็นความสุขที่ยั่งยืนขอให้ ทุกคนที่เข้ามาใน Church of Joy นะคะได้พบกับความสุขที่แท้จริงยั่งยืนไม่ใช่เพียงแค่คนที่เข้ามาเฉยๆแต่ว่าเราจะออกไปแล้วก็ทุกคนในโลกนี้จะได้รับความสุขจากพวกเราค่ะ
ขอให้คริสตจักรแห่งความสุขนี้ครับเป็นท่อพระพรที่จะนำไปสู่ชุมชนและคนที่อยู่รอบข้างอยากให้ทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้กลับบ้านไปด้วยความสุขและรอยยิ้มเพราะฉะนั้นมาตักตวงความสุขกันในคริสตจักรแห่งนี้กันนะครับ
ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคริสตจักร Church of Joy คริสตจักรแห่งความสุขนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขของพระเจ้าให้แก่ชุมชนและแก่บรรดาทุกคนที่เข้ามานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์แห่งนี้ขออวยพรทุกๆท่านให้มาร่วมรับความสุขอันนี้ด้วยกันนะครับ
สนุกรักพระเจ้า
โอ้โห รักพระเจ้า ยิ้มหวานหวานอีกหวานอีก
คนเล็กๆที่มีความหลากหลายที่ยอมเอาหัวใจมารวมกันเป็นแค่หนึ่งเดียวใจเล็กๆที่เต็มด้วยความ กเป็นจังหวะเดียวกัน มือเล็กๆที่จะจับกันไว้ที่จะไม่ทอดทิ้งให้ใครต้องเดินแค่เพียงลำพัง ทำทุกสิ่งด้วยความรักด้วยรักของพระเยซู